สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็โอ้เป็นภาษาล้านนาของภาคเหนือจังหวัดน่านบ้านเฮาครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มาสวนยางพารานี่ครับสวนยางพาราบรรยากาศ ส่วนใต้ต้นปืนยางพาราผมก็ มีต้นเขาเรียกว่าต้นกระท่อมปลาอยู่ครับ ก็อาจารย์เปิ่นก็ได้ต่อไว้แล้วครับมาพอครับเวอร์ชันต่อไปนี่ก็คือว่าอาจารย์เปิ่นต่อ
จูดินเลย
จูดินครับ
ต้นอยู่กับดินเลย
ต้นกระท่อมปลาที่อยู่กับดินแบบนี้ครับหน้าตาที่ทำบ่ได้พ่อครับในต้นเขาแข็งแรงมากอันนี้ครับ
บ่ได้ขุดบ่ได้ถอน บ่ได้ขุดบ่ได้ถอนนะครับ
บ่ได้ขุดได้ถอนก็มาต่อตรงนี้ก็เอายอด
เอากิ่ง
เอากิ่งนะครับ มาใส่สองกิ่งแล้วครับเพื่อเขาตายแกครับ ให้กิ่งนิ้วก็จะเสี่ยงมากครับนี่ใส่ไปสองกิ่งแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็
ออกมา
ออกมาเป็นจี้ครับ เดี๋ยวจะอาจารย์เปิ้นจะไปสาธิตตีว่าต้นตีว่า ออกจูต้นธรรมชาติเป็นจะได้ครับไปพอกันเลยครับ
ต่อการตัดต่อ
ท่านผู้ชมไม่พอครับวันนี้อาจารย์เปิดจะเปิดถุงแล้วเพราะว่า รู้สึกว่าจะครบกับนดว่าต่อมาหลายวันแล้วครับนี่คือต้นจูดินนะครับท่านผู้ชมมาพอแล้วครับนี่เขาก็จะแต่งถุงขึ้นมาแล้วครับนี่นิสัยของเขาครับเขาแต่งถุงมาแล้ว อาจารย์จะเปิดแล้วครับ วันนี้ครบกำหนดว่าจะเปิดพอดีครับเดี๋ยวนี้กี่วันแล้วครับอาจารย์
อ๋ออันนี้นะครับ15 วันครับคุณเกียรติศักดิ์
เดี๋ยวนี้ขึ้นมา15 วันแล้วครับท่านผู้ชม มาพอหน้าตาว่าต้น กระท่อมตีเขามาต่อยอดจูดินนะครับ นี่เขาออกโดยธรรมชาตินะครับ
แต่อันนี้มันก็จริง
ภาษาบ้านเฮาเขาห้องว่าต้นตองแดงนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าอัน
ต้นตองแดงนะครับท่านผู้ชมเนอะ
คุณเกียรติศักดิ์เดี๋ยวเวลาเปิดแล้วมันจะมีหลายกิ่งนะคุณเกียรติศักดิ์ไอ้คุณเกียรติศักดิ์ก็จะมีคำถามเอ๊ะจะได้อันจะต่อไว้หลายกิ่งเนาะพอดีอันกิ่งที่มันเป็นมากับบ่สมบูรณ์เหมือนกันผมก็เลยต่อไว้
พอดีต่อว่าหลายกิ่งเพราะว่าอาจจะมีผู้ชมถามว่าจะต่อหลายกิ่งเพราะเผื่อมันตายครับ
เรื่องหมาหลายเพียว่านะครับคุณเกียรติศักดิ์
เขาห้องว่าเขาภาษาอันกัมโบราณว่าเลี้ยงหมาหลายไว้เผื่อว่ออีกครับท่านผู้ชม
นะฮะแล้วก็มันกระโปรงขึ้นมานี่นะฮะ
นี่ครับนี่ต่อเยอะแล้วครับตอนนี้ครับเพราะว่าเขา
อันนี้มันกระโปรงขึ้นมานี่นะครับนี่ผมเปิดแล้วเนอะ
ก็คือว่าดีครับเวลาเขาเติบโตเขาก็ได้เติบโตแบบว่าออกมาหลายนะครับ
ถ้ามันที่กระเทียนี่จริงมันบ่สมบูรณ์นะครับเปิดเอามา
กิ่งหมดสมบูรณ์จากขว้างกับอะไรเพราะเขาได้มาแปลงครับนี่ก็สั่งซื้อมาจาก
เนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อ
อันนี้ของจังหวัดชุมพรเนาะ
ครับผมอันนี้นี่กระติดแล้วนะคุณเกียรติศักดิ์
อันนี้ติดแล้วครับเนี่ยอาจารย์บอกว่าติดแล้วนะครับ
ครับผม อันนี้กระติดแล้วนะคุณเกียรติศักดิ์นี่งอกขึ้นมาแล้วนะครับ
อันนี้อันติดแล้วครับท่านผู้ชม
ครับผม
นี่ติดละนี่เขาใส่นี่สี่กิ่งก็ถือว่า
ครับผม อันนี้นี่
ผมพอแล้วน่าจะติดอยู่3กิ่งนะครับ
กิ่งนี่กระติดแล้วคุณเกียรติศักดิ์ผมเปิดแล้วผมเปิดนี่แล้วครับ
อันนี้อาจจะติดนะครับ เปิ้นอาจจะติดอยู่ครับท่านผู้ชม
ครับ ครับอันนี้นี่เปิดแล้วก็อันนี้นี่คือการต่อกับดินนะครับคุณเกียรติศักดิ์
เขาต่อกับต้นดินนะครับท่านผู้ชมบ่ได้เพาะนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมก็
เดี๋ยวเฮาป้ากับชมไปพอที่อาจารย์เปิ้นจะเนี่ยว่าเนี่ยต่อกระดินเนี่ยจะได้นะครับเอาไปพอเลยนะครับ
เริ่มต้นได้ว่าเขาเป็นจะต่อจะ ครับผมครับผม
ท่านผู้ชมมาพอกันเลยครับ นี่ต้น เขาหอกกระท่อมปลานะครับนี่มาพอครับนมใบมาครับอาจารย์ลงนมใบมาพอหน้าตาเป็นจะได้นี่ใบมันเป็นจะเอครับ นี่ครับกระท่อมปลา นี่ของบ้านเฮานี่จะแบบนี้ครับ หน้าตาเป็นจะเอครับกระท่อมปลานะครับ แบบนี้ครับ เอามาพอกันเลยครับ ตอนนี้อาจารย์จะตัดแล้วครับใช้กรรไกรตัดกว่าได้หรือใบเลื่อยตัดไหวก็
คุณ มีดนะครับคุณเกียรติศักดิ์ครับ
มีดแบบใดกัน
ถ้าขอเนี่ยนะครับ
ฟันปลาฉลามกะ
ครับ
เอาฟันเดี๋ยวฟันตรงนี้ก็ได้ อาจารย์ฟันตรงนี้ ฟันแบบรุนแรงเลยครับปื๊ด ปื๊ดปื๊ดโอ้โหท่านผู้ชมแบบยังแบบเป็นยังครับแบบเป็นยังเพราะมันกิ่งไงมากครับวางมือวางมือจันดูวางมืออาจารย์ เดี๋ยวก่อน ใจเลยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอาเลยไหม
เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมผมปิดคลิปครับผมเอาเลยครับ พอครับเราลำบากมากวันนี้ครับอยู่ในสวนครับผมมีอย่างจะใจแล้วครับไปมามีตัดกับอะไรครับท่านผู้ชมมันกินไงครับนะ พอกันแล้วครับ เข้าแหมข้างแล้วอาจารย์พอเข้าแหมข้างหรอ ใจแห้งครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันสั้นครับไอ้มีดไปเลยมันสั้นครับ
จริงๆแล้วกับรถของพิธีกรมันเป็นรถเครื่องมือนะครับวันนี้มันเป็นจะได้มือหัวครับพิธีกรมันบดติดอย่างไรเงี้ย
คุณเตี้ยผมก็มาครับวันนี้ก็โมโหไปสหามป้าครับ ก็เลยกลัวท่านผู้ชม บ่ได้รับชมก็เลยใจห้อนก็เลย จัดนักแบบนี้ครับ <laughs> ก็ถือว่าจะสำเร็จแล้วครับบ่เป็นอย่างครับนี่ครับท่านผู้ชม ผ่านครับผ่านเอาต่อไปเขามาพอของแต้แล้วครับว่า กิ่งไงจะเอี้ยไงขนาดไหนครับท่านผู้ชม
เขาจะต่อจะได้เนี่ย
ไงกูแม่มือ
ก็กินตัวอี้เนี่ย
ไงจีละพอแล้วอาจารย์ปัญญาจะได้ครับพอแล้วครับกิ่งไงขนาดนี้ครับไงครับดูครับดู เนี่ยดูต้นปุ้นครับต้นปุ้นเดี๋ยวก็ให้อาจารย์ไปปักช้ำครับอาจารย์จะไปรีไซเคิลไหมครับตอนนี้ครับ เอาไปปักช้ำได้ก็ว่าก็เสียดายมันครับ ครับกิ่งไง
มันตัวมันใหญ่เนาะ คุณพิธีกร
กิ่งไงอย่างเงี้ยจะได้ เอาใส่เปียกนอกนี่ก็ได้
อีเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็คำลงครับเดี๋ยวผมพอ เดี๋ยว
ถ้ายิ้มใหญ่นะจัง
ท่านผู้ชมเขาจะบอกพาบนครับเขาจะใส่ข้างแล้วครับท่านผู้ชม ขายข้างไปแล้วครับ อาจจะแบบนี้แล้วครับท่านผู้ชม เพราะกิ่งเขาไงครับ
มันจะมีความสมบูรณ์อยู่นะครับกิ่ง
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์อันไหนอันเก้าอันปลายก็พอนะครับท่านผู้ชม
สมบูรณ์มากครับ พออันแต่มันหงายขึ้นนี่เนี่ย
หงายขึ้นหงายขึ้นนี่หงายขึ้นนี่คืออยู่ตั้งปลายครับเดี๋ยวเขาจะเอาต้นนี้เสียบนะครับท่านผู้ชม
ครับผมเขาเสียเขาก็พอเนี่ย
พอครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะใส่พิษดานได้ครับ
พอ ด้าน ไม่อีเหียกับอีออกแต่ตอนนี้เป็นกิ่งออกตั้งข้างนี่
มันเหมือนกันครับพอตั้งข้างด้วยครับ
เขาเป็นออกตั้งข้างนี่
อาจารย์จะปาดแล้วครับ กิ่งไงเขาจะแยกจะได้นะครับกิ่งน้อยเขาจะแยกจะได้นะครับ ปาดสองข้างครับตอนนี้ปาดสองข้าง จากนี้ไปให้ประมาณ15 วันน่าจะสำเร็จนะอาจารย์เนาะ เดี๋ยวนี้เขาจะใส่ไปแล้วครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเอาอัน กิ่งของเขานี่ เสียบเข้าไปแล้วครับ ท่านผู้ชม คือต้องเสียบข้างนะครับบัดนี้ไปเสียบเข้าแขนนะครับท่านผู้ชม เสียบเข้าในเนื้อเยื่อนะครับ ตกแต่งเล็กน้อยครับ เอาละครับตอนนี้เขาก็จะ ใจเจียกปลูกแล้วครับนี่ครับใส่บดนี้ไปใส่ตรงกลางนี่นะครับต้องใส่ตะติข้างเนื้อเยื่อนี่ครับมันมีเนื้อเยื่ออยู่นี่นะครับ เขาห้องเอาปี้มันครับปี้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ต้นนี้ก็ได้แค่กิ่งเดียวแล้วครับ เดี๋ยวบทเป็นอย่างอะถ้าเขาติดก็คงจะ สำเร็จครับถ้าเขาบดติดก็บทเป็นอย่างเขาก็เอามันยากข้างให้ต่อตอนนี้เขาผมมีกิ่งก้าแล้วครับเขายังสั่งมาบ่ได้เตือนะครับ เขาไม่อยู่กิ่งเดียวครับ
คือมีปัญหาที่นะอันคุณเกียรติศักดิ์เวลาเขาสั่งมาเพราะระยะทางจากต่างจังหวัดเนี่ยมาถึงที่เอี้ยมบางครั้งมันไปตกค้างอยู่ที่อัน
ขนส่งครับท่านผู้ชมบริษัทขนส่งแล้วก็ที่นี่มันก็จะได้
ขนส่งนะครับผม เกิดการเน่าเสียนะครับคุณเกียรติศักดิ์
ผมรู้สึกว่าเขาสั่งมาแล้วคือเสียมาประมาณสักหนึ่งชุดครับ
ก็คือเกือบจะทุกชุดนะครับผมมานะครับผมคือมันมาจาก
เขา มาไก่ครับ
ไก่นะครับผมคุณเกียรติศักดิ์มาไก่
มาข้างกับจังหวัดชุมพรตอนล่วงหลังๆนี่ก็มาจากสุพรรณบุรี
อย่างชุดที่สุพรรณบุรีนี่คือ ก็เป็นศูนย์เลยนะครับคุณเกียรติศักดิ์
อาจารย์ว่าสุพรรณบุรีนี่รู้สึกจะ เอามาเนี่ยรู้สึกว่าจะมาตกค้างอยู่ที่ขนส่งครับ เสียไปประมาณ 80% อาจารย์เนาะ
ก็ที่ผลงานที่ออกมาก็เกือบเป็นศูนย์นะคุณเกียรติศักดิ์ครับที่ออกมานี่นะ
เป็นว่าเกือบบ่ได้ร้อยนะครับ90ยังบ่ได้นะครับ สินค้ามาแต่พวกเขา ก็เสี่ยงสั่งแล้วครับเพราะมันบ่มีสินค้าตั้งแต่วัดน่านนะครับท่านผู้ชม
พอมาถึงแล้วเขาก็ต่อเลยนะครับมาเขาบอกว่าจะได้นะ
เอามาโป้เขาก็มาทำแล้วครับแต่ก็มาเสี่ยงเอาตีหน้างานนะครับว่าเขาจะติดบ่ติดอีกนะครับ แต่ที่เขามานี่ทดลองก่อนรู้สึกว่า คือท่านผู้ชมได้พอก็
เมื่อกี้กับที่เขาเปิดไปเมื่อกี้
เปิดไปเมื่อกี้ก็คือติดอยู่นะครับ แต่เขาก็เลือกกิ่งพันธุ์ตีงามๆนะครับตีสดๆอยู่ เอาไปติดตาเปิ้ลนี่นะครับ
ที่เขาถ่ายไปชุดก่อนที่ชุดแรกที่เขาเปิดหัวอัน คลิปไปเมื่อกี้นั่นแหละก็ 100%ละ
แต่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับที่ว่าเขาแตกยอดแตกใบนะครับ
ก็ที่อยู่ในกระถางก็ที่เขาออกมาโชว์หัวคลิปเมื่อกี้นะคุณเกษานั่นก็ถือว่า
ตอนนี้เขาติด วันนี้วันที่2 ธันวาครับท่านผู้ชมเขาติดหน้าหนาวครับ แต่ช่วงนี้ดีครับติดหน้าหนาวนี่ เขา
ความชื้นมันมีแผลมันก็บอกใครเน่าตรงนี้
ความชื้นในดินบ่มีนะครับแผลมันบ่เน่าอาจารย์มันบอกนะครับ
มันแผลมันจะออกตัวนี้ตัวความชื้นนะอันคุณเกษาจะออกจากห้อยแผลนี่ตัว
ตอนนี้เขาจะปั้นแล้วครับ เดี๋ยวเปิดปกติอาจารย์เปิดจะใส่หลายกิ่งครับเพื่อตายวันนี้เขามีกิ่งเดียวที่คันนะเสียงดูแต่ว่ากิ่งของเขารู้สึกว่าสมบูรณ์ครับดูหน้าตาแล้วสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับกิ่งนี้สมบูรณ์คุณ
ถือว่าสมบูรณ์ไปประมาณ 100% ครับกิ่งตัวนี้นะครับ เขาจะแตกยอดออกแถวนี้ครับท่านผู้ชมในด้านนี้ครับ
นี่ต้องปิดปากแผล ที่เขาเปิดเป็นไว้นะครับ
พอครับอาจารย์มันปิดปากแผลไว้ครับ
ต้องปิดปากแผลเป็นไว้ด้วยนะครับผม อันป้องกันเชื้อราการป้องกันอันความชื้นที่น้ำจะยดออกมาจากถุงทางบนนะครับคุณธีรศักดิ์มันจะยดตรงนี้นะ
โอ้เขามียาเชื้อราแต่ครับเดี๋ยวมาครับท่านผู้ชมโอ้เสียดายเป็นยังครับอาจารย์มันแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วคงจะ
ยดลง
สบายใจไปเปาะนะครับท่านผู้ชม ปิดปากแผลไว้ก่อนครับ กันความชื้นออกด้วยครับ การเชื้อรานะครับอ๋อใจผมห้อนก็จะช่วยอาจารย์มาช่วยละเพราะว่า <laughs> คือท่านผู้ชมว่าทำคนเดียวมันได้ก่อยนะครับ
ต้องใจเย็นๆหน่อยเนาะครับเฮาเนี่ยที่เอ็นเนาะต้องใจความประณีตหน่อยหนึ่ง
ท่านผู้ชมต้อง ประณีตน้อยครับใจเย็นๆครับ
ต้องบ่ได้ใจร้อน ใจเย็นนะครับผมว่าข้อสำคัญนะครับอันคนที่ซับมือเขาบ่ได้ไปยุบแผลนั่นน่ะติดสาเหตุ
เพราะ ห้ามมือไปโดนแผลครับ
บางทีสมบูรณ์จริงแต่มันจะว่าเน่า
เน่าเพราะว่ามือเขา
จากตรงนั้นกับการที่เน่ากับอันมือผมอาจจะไปโดนเหงื่อผมบ่ได้เจ็ด
อ๋อมืออาจจะติดเชื้ออย่างมาครับ
นะครับ ครับที่บ่ได้จับบ่ได้ปาดปากแผลแล้วบ่ได้เอามือไปจับแผลจับ
นะห้ามมาจับแผลที่เขาปาดครับ
ครับผม
แผลจะสกปรกครับท่านผู้ชม
ครับผม
มันก็เหมือนคนเขาว่า เวลาเป็นแผลปุ๊บเนี่ยความสะอาดนี่นะครับท่านผู้ชม
อันผู้ชมอย่าลืมกับถุงนะครับผมเพื่อบ่ให้น้ำขึ้นไปคอนเนี่ยในมุมนี่นะมันจะยดลงมา
อาจารย์ประวัติกับถุงมือน้ำ
เอาตัวนี้มันให้มันตัวครับมันเป็นตัวซับเนาะ
ให้มันไหลเอาลงตะลุ่มเนาะอาจารย์เนาะ
ซับน้ำ ครับผม
อาจารย์ว่าให้มันไหลลงตะลุ่มให้มันยศใส่กิ่งที่เขา กิ่งเขาติดนี่นะครับ
แล้วก็เขาก็เอาอันนี้ปั้นสำทับหำกำก่อนเนาะ เมื่อกี้นะ ที่การความชื้นออกจากห้อยแผลมันเนาะแผลบกว้างครับบ่ใหญ่ครับแผลเข้าปลาจี้นะแผลจะบกว้างครับ เหมือนการทำหมันสมัยใหม่เนี่ยครับผม อันนี้เป็น ตัวแบบ ทักษะการต่อแบบใหม่ไปนะ
ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมก็ก่อยทำถ้าสมมติเราทำคนเดียวในป่าเนี่ยครับก็ก่อยทำครับ
คือแผล มันน้อย ถ้าตอนข้างเนี่ยคุณเกศซักแผลมันจะน้อยครับ แผลมันจะน้อย
อย่างนี้ไม่ตัด
เหมาะสำหรับกิ่งใหญ่
ไม่ตัด ใช้ใบ อ๋อ นี่เอาแบบบางๆก่อน
เงี้ยนมันเนี่ยเขาควรจะตัดเห็นนะ มันจะเป็นตัวอัน ซับน้ำ
อากาศจะเข้าอากาศจะเข้าครับท่านผู้ชม
เข้าครับอากาศจะเข้าตัวห้อยกะอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาจะเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
ส้มตัวใดแล้วเอาไว้เลย
วันนี้ก็
ขอมันเลยแหลงมาน่ะแหอยู่นี่เนาะ
อยู่ในตะกร้าป่ะเนี่ย กร้าเนี่ยตะกร้าตัวเนี้ย ตะกร้าเครื่องมือ
แต่ข้อสำคัญนะคือมันเลยแหลงมาน่ะคุณเกียรติศักดิ์
เลยแผ่ลงมาครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเขาจะมัดนะ หน้ามันลงตกมันเลยแหลงมา
เลย ให้น้ำที่เขาความชื้นเขาไปตกลงมาตั้งลุ่มเพ่นะครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับนี่จะผูกแล้วครับ
อีนะครับกับเซตขั้นตอนแล้วครับผม
บ่มีอย่างแล้วครับท่านผู้ชมเอาแล้วครับกับนี่ก็เรียบร้อยเสร็จ ทุกอย่าง ผมกับ อาจารย์ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ซักครับคุณลุงอยู่ในสวนเนี่ยครับท่านผู้ชม ก็คงจะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไปเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ พอรายการไปแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงและก็ติดตามรายการของเราไปตลอดนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ